สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ หมูหันนะจ๊ะนะคะ ตอนนี้ยังมีอยู่อีกสี่สาขานะคะ ยังพร้อมที่จะเสิร์ฟกับลูกค้านะคะ ฟังเสียงความกรอบกันเลย เห็นไหมคะ ลูกค้าน่าทานมากเลยค่ะ จะบอกว่าแอดมินอยู่ตรงนี้นี่แบบ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ จะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราใส่แบบแพ็คครึ่งตัวนะคะ
เลยใส่ยังไงก็ได้อะ
น่าทานมากลูกค้า น่าทานมากนะคะ โอเคสำหรับหมูหันนะจ๊ะของเราจะมีซื้อทั้งครึ่งตัว ซื้อทั้งแบบตัวนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ สาขาพหลวิวนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะรับได้อีกนะคะ พร้อมขายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหมูขณะย่างกัน อ๋อ เห็นไหมคะ ยังมีหมูสำหรับให้ลูกค้าอยู่นะคะ สาขาพหลวิว หมูขนาดสามโลหนึ่งนะคะ หมูขนาดสามโลหนึ่งราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อ่า ตัวขนาดประมาณสามกิโลนะคะสามกิโลหนึ่งขีดนะคะ ราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าครึ่งตัวขายนะคะ ครึ่งตัวอยู่ที่สี่สี่เก้าค่ะ ครึ่งตัวอยู่ที่สี่สี่เก้าค่ะ ครึ่งตัวก็ขายด้วยนะคะ ครึ่งตัวอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเก้าถ้าหนึ่งตัวนะคะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งตัวอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าครึ่งตัวอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเก้านะคะ ครึ่งตัวอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเก้านะคะ ส่วนตัวสองโลหกนะคะ ตัวสองโลหกนะคะ เต็มตัวจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่นะคะ เต็มตัวอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ครึ่งตัวอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ลูกค้าน่าทานมากมีอยู่สามตัวรับไหมคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ตัวสองโลหกราคารับไหมคะ อ่าตัวสองโลหกเอง นะคะ เหลือตัวสองโลหกอีกสามตัวลูกค้า เดี๋ยวหนูให้ดูว่าตัวไหนสองโลหก เนี่ยบนนี้เลยค่ะลูกค้าใช่ไหม ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะสองโลหกนะคะ เนี่ยสองตัวบนเห็นไหมคะ สองตัวบนนี้สองโลหกค่ะลูกค้าตัวนี้กับตัวนี้นะคะ สองตัวบนเนี่ยสองโลหก ตัวนี้เท่าไหร่ตัวกลาง ตัวนี้ก็สองโลหกค่ะตัวสองโลหกสามตัวเห็นไหมคะในกล้องนะคะสองตัวบนแล้วก็ตัวล่างกลางเนี่ย สองโลหกนะคะ สองโลหกนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาท สองโลหก เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ อ่า สองโลหก เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ สามตัวนะคะ สองโลหก สามตัว เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ ส่วนสามโลสองนะคะ มีสามโลสองด้วยหนึ่งตัวนะคะ สามโลสอง เก้าร้อยยี่สิบแปด สามโลสอง เก้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะลูกค้า นะคะ ส่วนสามโลหนึ่ง แปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ สามโลหนึ่ง แปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะลูกค้า สามโลหก เอ่อ สองโลหกนะคะ ลูกค้า ตอนนี้มีสองโลหกอยู่นะ สองโลหกนะคะ รับไปเลยทั้งตัวนะคะ ลูกค้า สองโลหกตัวบนเห็นไหมคะ สองตัวบนนี้นะคะ ตัวบนนี้นะคะ ตัวบนสองตัวบนนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ราคาสองสองสองเอ่อสองโลหกนะคะ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทค่ะ สองตัวบนเห็นไหมคะ สองตัวบนแล้วก็ตัวล่างที่กำลังหมุนอยู่เห็นไหมคะ อันนี้สามารถรับได้เลยนะคะ รับได้เลยนะคะ สองโลหกมีสามตัวเห็นไหมคะ ลูกลูกค้าเป็นตัวเล็กลูกค้าซื้อได้เอาไปทานเลยตัวเล็กเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทเท่านั้น เจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทเท่านั้น ส่วนตัวสามโลหนึ่งนะคะ สามโลหนึ่งอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ สามโลหนึ่งอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ สวัสดีจ้า แอดมินน้องน้ำ ว้าว สายไหม เหลือสี่โลหกนะจ๊ะหนึ่งตัวแล้วก็สี่โลแปดครึ่งตัว สายไหมฝากมานะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆสายไหมสามสิบเอ็ดระหว่างสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามนะคะ เรามีสาขาสายไหมอยู่ตรงนั้นนะคะ สาขาสายไหมฝากมามีตัวสี่โลหกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวสี่โลแปดเอาครึ่งตัวนะคะ ครึ่งตัวก็ประมาณสองโลสี่ค่ะ ครึ่งตัวประมาณสองโลสี่ค่ะ ครึ่งตัวประมาณสองโลสี่ค่ะ โอเคสองโลหกสนใจไหมคะลูกค้า ที่พหลวิวมีนะคะสองโลหกสองตัวบนแล้วก็หนึ่งตัวกลางข้างล่าง อันนี้คือตัวสองโลหกนะคะ สองโลหกราคาเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ค่ะ ลูกค้าซื้อทั้งตัวเลยไม่ต้องมาซื้อครึ่งตัวนะ ถ้าตัวเล็กอ่ะ คือซื้อได้แต่ว่าหนูบอกเลยว่าถ้าจะซื้อครึ่งซื้อเต็มตัวไปดีกว่า ส่วนถ้าเกิดว่าจะเอาครึ่งตัวแนะนำให้ให้แบ่งครึ่งจากตัวใหญ่ อ่า ถ้าจะเอาครึ่งตัวแนะนำให้แบ่งครึ่งจากตัวใหญ่ นะคะ ตอนนี้เรายังมีเห็นไหมคะหน้าทานอันนี้เขาจองแล้ว ถ้าเห็นเป็นป้ายสีสีติดอยู่ที่ที่ไม้นี่คือเขาจองแล้วเรียบร้อยเขาเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อตัวใหญ่กันเห็นไหม เพราะว่าตัวใหญ่อะหนังมันจะหนามันจะทานอร่อย นะคะ สายไหมฝากมานะคะ ลูกค้า สายไหมบอกว่าสนใจสั่งจองที่สายไหมได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เอ่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ขอโทษที ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ค่ะ อันนี้คือที่สายไหมฝากมานะคะ สำหรับที่พหลวิวนะคะ ที่พหลวิวสองโลหกมีสามตัวนะคะตัวเล็กๆนะคะลูกค้าที่รับตัวเล็กนะคะเอาไปทานกันในครอบครัวเล็กๆนะคะ อ่าตัวสองโลหกราคาเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ สองตัวบนเนี่ยคือสองโลหกแล้วก็ตัวกลางที่หมุนอยู่อ่ะคือตัวสองโลหกนะคะ อ่าสองโลหกมีสามตัวนะคะตอนนี้ที่พหลวิวที่ตัดใหม่วัชรพลนะคะ สองโลหกตอนนี้มีสามตัวนะคะสองตัวบนแล้วก็ตัวกลางข้างล่างนะคะสองโลหกนะ อ่าต่อไปตัวสามโลหนึ่งกับตัวสามโลสองก็มีด้วยนะคะสองโลหกเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะพูดง่ายๆเจ็ดร้อยห้าสิบ นะเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนสามโลหนึ่งเจ็ดเอ่อแปดร้อยเก้าสิบเก้า สามโลสองเก้าร้อยยี่สิบแปดนะคะ อ่าโอเคดังนั้นเนี่ย ลูกค้าลองดูนะคะถ้าสนใจยังไงทักแอดมินมาได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ